ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
เพลงไงแล้วมันเพิ่งฟังได้สามอ่ะมันเพิ่งฟังได้สามเพลงอ่ะ
เออเออคืนมาสักหน่อยได้เพลงหนึ่งอ่ะ
เออมันขอสักขอสักเพลงนึง
ขอสักเพลงหนึ่งอ่ะจะได้
จะได้สบายใจว่าไม่คาใจว่า
ไม่คาใจเออ
จะมาฟังสี่เพลงอ่ะ สิบนาทีพอ ขอขอจากใจ ก็ในในข้อตกลงมันบอกสี่เพลงอ่ะสี่เพลงอ่ะ เพลงสุดท้ายมันกลายเป็นผัวสำรองของไอ้ไหมอ่ะ มันมันมดมันบ่ใช่เลย คือไอ้เพลงที่สี่ของชาลีมันกลายเป็นของไอ้ไหมไปน่ะเพราะว่าไอ้ไหมเขาลืมร้อง คือวันที่สิบเอ็ดอ่ะ คืนวันที่วันที่สิบเอ็ดอ่ะไอ้ไหมเขาลืมร้องเพลงผัวสำรองเขาเลยไม่ยอมกลับบ้าน เขาก็เลยมาขอขึ้นแทรกคิวต่อจากชาลีเพลงที่สี่เป็นเพลงผัวสำรองอ่ะคือมันบ่ใช่เลย โบเมนแนวโบเมนแนว เออจะเพลงอะไรก็ได้นะขอสิบนาทีพอให้มันครบสี่เพลง อืม
พี่ชายที่แสนดีนะเพลงนั้นน่ะ
เออไม่ได้ต้องเอาเพลงที่แบบไอ้นี่ดิ
เออเหรอ <chuckles>
ไม่ได้ต้องเอาเพลงที่
ไม่ได้เดี๋ยวไปโยงอีกใช่ไหมเออ
เออเดี๋ยวเขาไปโยงอีกไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่
อ่าไม่ได้ไม่ได้
อย่าอย่าไปเพลงอย่าไปอย่าไปโยงใช่ใช่
เออ
ไม่ต้องเอาเพลงที่ไม่โยงกับน้องดินะครับเออต้องไปเพลงที่ไม่ยอมกับน้องนะครับ
เออ
เพลงอะไรอ่ะ มีความลับที่อยู่ในใจ เป็นความลับที่อยู่ข้างใน แต่ไม่รู้จะบอกเธอได้อย่างไร มีความลับที่อยู่ในใจ เป็นความลับที่อยู่ข้างใน แต่ไม่รู้จะบอกเธอ ได้อย่างไร เออเออเออ โอ้ยเพลงขี้หึงเดี๋ยวเขาจะโยงมันชัดไป ตอนนี้กูยังไม่รู้เลยใครหึงใคร ยังไม่รู้เลยใครงอนใคร หรือว่าต่างคนต่างรอง้อวะ ไอคนนึงก็รอคนนึงง้อไอคนนึงก็รอคนง้อ เออเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวขอเพลงนึงวะ ขอเพลงนึง ขอเพลงนึงขอเพลงนึง เอ้ยมันมันคาใจอ่ะ เออนี่แหละ เพลงนึงเนี่ยแบบโอ้โหน้ำตาจะไหล เสียสละเพื่อ เอฟ ซี ขนาดนี้เอากูไปแขวนได้ยังไง ห่างลูกห่างเมีย เออ คนไหนแล้วพี่เต้ยถึงไหนแล้วพี่เต้ยที่ไหนวะสระบุรีจริงๆ กำลังจะเลี้ยวซ้ายกลับกรุงเทพครับขามามันต้องเลี้ยวขวาใช่ไหม เอ้ยสระบุรีเลี้ยวขวา เออขากลับขากลับเลี้ยวซ้ายนะครับ
ใช่
เอากล้องงอแงเลยคราวนี้ไม่ใช่แค่ลูกแล้ว น้องมากับคำว่าใช่เอาเพลงที่เขาร้องได้ดิอย่าเอาฮาดิขี้หึงก็ได้อะไรเงี้ย เพื่อนสนิท ไม่แล้วล่ะมันไม่สนิทแล้ว อืม ขอเพลงอะไรก็ได้ล่ะขอให้เข้ามาเถอะนะครับหรือว่าผมต้องลงก่อนวะ ผมลงไลฟ์ปุ๊บชาลีมาปั๊บนี่ฮาตึมเลยนะกูเป็นผู้ถูกกระทำอีกแล้วนะ เออ ตกลงใครฟังใคร เอองงกันไปหมดแล้วใช่ไหม ทะเลสีดำ นั้นเพลงประจำของพี่พงษ์เขา เพลงทะเลสีดำนั่นเพลงส่วนตัวพี่พงษ์เขาครับพี่พงษ์เขาชอบนะครับเพลงดาวเพลงทะเลสีดำนะพี่พงษ์เขาจะชอบ love love อันนั้นของพี่พงษ์ของพี่พงษ์ อ๋อเซเออ Say Yes ได้ได้ได้ Say Yes ได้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  ได้ได้ Say Yes ใช่ไหม
บล็อกเลย
บล็อกเลยบล็อกแม่มแล้ว
บล็อกไว้เลยเซเย
พี่พงษ์พี่พงษ์พี่พงษ์เอง
เอาพี่วงเหรอ
แม่อิ๋วกูสั่งบล็อกแม่มเลยดูเป็นไงโหดปะล่ะ นี่พงษ์เอง แม่อิ๋ว นี่พี่พงษ์เองพงษ์ไง ที่น่ารักน่ารักไง
ปูกันแล้วขอโทษโอ้ยอันนั้นอันนั้น
ไฮพี่เบสโอ้ยนี่นี่นี่มัน
อันนี้มาแล้ว
เบสมา เบสมาเบสมา เบสเอสเอส
เบสบอกกูทนฟังมานานแล้วพวกมึง
กูกูฟังพวกมึงนานมากแล้วเนี่ยบอก
กูลงไลฟ์ก่อนดีกว่า กูอยู่ไม่ได้กูโดนแจ้งความแล้วเนี่ยกูโดนแคปประจานแล้วเนี่ย กูอยู่ยากแล้วชีวิตกู เบสปลอมเหรอเบสใส่ถ่านเหรอ ตัวจริงมะเนี่ยมาจริงหรือว่าแท็กชื่อเล่นๆเนี่ย เดี๋ยวก่อนไงก่อนเนี่ย ชีวิตกูอยู่ยากแล้วโดนแขวนยังเนี่ย เล่าอะไรกันเพิ่งเข้ามาอ๋อไม่ได้บอกกำลังกำลังขอบคุณเบสอยู่ เพราะว่าเขาบอกว่าพวกเขาบอกว่าพวกพี่อะไปบังคับแน็กถ่ายรูปแน็กไม่ได้เต็มใจเขาว่างั้น ก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ เออจริงๆแล้วอ่ะอยากจะฝากของไปให้ไปให้เบส แต่แต่เบสบอกว่าไม่ได้เอารถมา แต่เบสบอกไม่เอารถมาก็เลยแบบคือง่ายๆคือเบสขี้เกียจอ่ะก็เลยไปตามชาลีมารับเอง ก็เลยขอบคุณเบส จริงๆแล้วคือเบสขี้เกียจถือของมันหนักก็เลยไปตามชาลีมารับเองก็เนี่ยกำลังขอบคุณเบสอยู่แค่นั้นเองเลยไม่มีอะไรมากกว่านี้เลย เรื่องทั้งหมดมีแค่นี้เลย จริง ตามแล้วทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นไวมากตามที่เห็นเลย น้องก็เดินตามมาเฉยๆอะไรเงี้ย ขึ้นจอได้นะพี่ขึ้นยังไงวะขึ้นจอ
มาให้เบสห้อยจออีกแล้วไอ้พวกนี้ไม่ชอบ
เออมันชอบดราม่า
ชอบบอกให้คนนั้นคนนี้ห้อยจอ
ไม่เบสเบสเขาไอ้นี่
เฮ้ยขอเองเหรอ
เบสเขาขอเอง
อ๋อ
ก็เราแหมเรารู้กันอยู่แล้วแต่ไม่ใช่วงในนะไม่เคยถามอะไรเบสนะ ที่ทุกทุกวันนี้พี่โดนแขวนว่าพี่เป็นวงในแล้วอะ
ไม่ผมจะออกไปออกไปแดนอยู่ข้างนอกพี่แล้วเจอว่าพี่พอดี
ใช่ไงใช่ใช่ใช่ก็เลยบอกว่าจะฝากของให้ชาลีหน่อย เออ ก็ตามตามนั้นแหละไม่กำลังพูดกันอยู่ว่าพี่ก้องเขาบอกว่าจะให้ชาลีร้องสี่เพลง เออ ก็แต่ว่าพี่ไปกันก็กะจะไปฟังสี่เพลงแล้วไม่ได้ฟังแค่สามเพลง เออก็เลยบอกว่าเอ้ยเป็นไปได้ไหมที่ชาลีจะแบบสิบนาทีขึ้นไลฟ์ร้องเพลงที่เหลืออีกสักเพลงนึงให้พวกพี่หน่อยก็เดินทางกันไปไกล
อ๋อ
ห่างลูกห่างเมียลูกก็เพิ่งโทรมาตามเมื่อกี้เมื่อไหร่ป้าจะถึงบ้านอะไรเงี้ย
อันนี้ อันนี้คือบอกบ่นเฉยๆใช่ไหมไม่ได้บอกผมเนี่ย
บนบนก็คิดถึงแบบว่ามันมันไม่ครบสี่เพลงอ่ะ
อ๋อ
อืม ก็เห็นเขาลงคลิปอยู่กับเซียนลงเซียนหลังมีกงมีกองอะไรอย่างเงี้ย พี่พงษ์เขาก็อยากจะฟังเพลงเซเยสด้วย ก็ก็งงไปหมดคราวเนี้ย
หาเรื่องหาราวพี่พงษ์เนี่ย
เออนั่นแหละขอบคุณเบสแบบถึงที่พักแล้วเหรอครับเบส
ถึงถึงแล้วพี่ถึงประมาณ
อ๋อ
ประมาณผม
เออทำไมมันเป็นเรื่องราวใหญ่โตแค่เบสจะกลับบ้านเนาะ
สี่โมงครึ่ง
ทั้งวันเลยพี่นั่งรถมา
ทำไม ทำไมอะพี่
ก็เขาถามกลับหรือยังกลับที่ปักมากับใครใครกลับกลับด้วยใครกลับกับใครแต่ว่าทั้งวันเลย
ไม่เป็นอันขับรถเลย
เล่นถ้าพวกกูไม่เป็นอันขับรถเลย
จริงไหมเนี่ยพี่
เออเขาอะไรกันก็เขากลับกับใครเขาจะมากับใครเขาแอบมาหรือเปล่าทำไมเขาไม่บอกเรา
จริง
รูปจริงรูปอะไร
รูปนี้รูปจริงไหมรูปนี้ยังไงชาลีกลับวันนี้หรือเปล่า
กูไม่เป็นอันขับรถเลย
อันนี้ลงไว้นานแล้วมันยังไม่สว่างหรือชาลีเขาไม่อยากเขามาไฟไหน
เหนื่อยนะพี่
กูเวียนหัวมากเลยเนี่ย
พี่ปวดหัวป่ะ
ปวดหัวดิ
โอ้พี่แค่นี้เอง พี่แค่นี้เองนะพี่ยังแค่นี้ที่ปวดหัว
ฮะ เออเรื่องแค่นี้แหละกูก็ยังงงไปหมดแล้วเนี่ย
เออ ผมนี่หนักเลย
ฮะ
ของผมนี่หนักเลยพี่ยังโดนแค่นี้เอง
เหรอ
ใช่
โอ้ย วุ่นวายวิงเวียนดีเนาะอืม
อืม แต่
อ่ะยังไงก็ยังยังไงก็ขอบคุณเบสที่เมื่อวานเหตุการณ์เมื่อวานนะครับที่ขอบคุณที่ว่าเอาจริงๆก็คือเขาขอบเขาชาลีเขาอยากมาขอบคุณ เอฟ ซี เขานั่นแหละเนาะไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นหรอก เออก็สนุกสนุกกันม่วนจอยนะครับ
ใช่ใช่บอกบอกพี่พี่มาเขาก็รีบมาเลยครับ
เออใช่รีบมาเลยแล้วก็คนเวแต่ว่าประเด็นคือคนใน วี ไอ พี บนใน วี ไอ พี ได้ซีนก่อนพวกกูอีกคราวนี้
<laughs> จริงๆจริงๆออกออกให้แทบจริงๆแทบศิลปินแทบจะออกมาแบบตรงนี้ไม่ได้เลยพี่แต่แบบว่า
อ๋อ
ใช่เพราะว่านั้นคนจะถ่ายเต็มเลยล่ะ
ใช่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  นั่นแหละนั่นแหละก็ขอบคุณเบสมากๆครับที่เอ่อที่แบบขี้เกียจถือ
แจกความสุขให้คน
ที่ที่
วี พี
ที่ขี้เกียจถือของเอง ขอบคุณความขี้เกียจของเบสในครั้งนี้ที่ที่มีซีนดีๆในครั้งนี้ นะครับผม ขอบคุณมากเขาเรียกว่าขี้เกียจถูกจังหวะนะครับ
ได้ก็
เขาเรียกว่าไม่จำเป็นต้องขยันก็ได้ขี้เกียจได้ดีก็ได้เป็นไง
อ๋อ
ได้ แล้ววันวันที่สิบห้านี่ที่เบสบอกวันนั้นนะคืออันนี้เข้าการเข้างานแล้วไม่ได้กูต้องช่วยเมนกูขายของก่อนเขาจะหากูเป็นเมนอื่นแล้วเนี่ย สิบห้านี้ขายของจริงใช่ไหมเบส
ใช่ใช่พี่ใช่
เป็นไลฟ์ปักตะกร้าแบรนด์รวมแบรนด์ป่ะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค เวลานี่ยังไม่ยังไม่ชัวร์เนาะยังไม่ได้กำหนดเนาะ
ยังไม่กับเวลากำหนดไปก็เลทอยู่ดีพี่
อ๋อฮะ กำหนดไปก็เลทอยู่ดีคืออะไรวะ เอาเอาจริงจังดิทุกวันนี้เขาก็หาว่าพวกพี่กาวพออยู่แล้วยังจะมาแจกความกาวในห้องพวกพี่
จริงโจ้ดีกว่าพี่อย่าไปจริงจังเลย
อ่า ได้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 ขอบคุณถ้าพ่อพ่อยอดขมองหยิบปั่นแม่งทั้งบริษัทเลยมั้งเนี่ย
เออ ถึงไหน ใช่ถึงไหนแล้วครับพี่
ถึงสระบุรีแล้วครับ
อืม
ครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณมากๆครับพี่
ไม่หัวเราะอีกเดียวแล้วจะไปถึงไหนวะ
อ่า เนี่ย ก็เบสมาพาคนขับพี่หัวเราะ ไม่ไม่รู้ระหว่างบ้านกับเกาะกลางจะถึงอันไหนก่อน
ขับรถปลอดภัยพี่ขับรถปลอดภัย อีกประมาณ
ก็ช่วยเออก็อยากให้
ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ถึงแล้วพี่
ขอสักสิบขอสักสิบนาทีไปกระซิบเป่าหูหน่อยไป เขารอกันอยู่ทั้งเซิร์ฟเนี่ย
พี่สนสัญญาณไม่ค่อยดีเลย
ขอ อะอะไรนะ
สัญญาณสัญญาณติดติดติดดับ อโหล
กำลังหลงกัน
โอเคส่งสัญญาณตอนนี้เลยใช่ไหมโอเคได้ขอบคุณมาก
เออสัญญาณไม่ค่อยดี
อ่าสัญญาณไม่ค่อยดี ผู้เย้ามีมังผู้เย้าหวังเจ้าพรุ่งนี้เรียบร้อยกูโดนแขวนแน่นอน ดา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 ไม่เป็นไรครับขอบคุณเบสมากที่มาสร้างสีสันความสนุกให้เพื่อนๆหายคิดถึงนะครับ ขอบคุณมากมากจ้า พรุ่งนี้กูโดนแขวนแน่นอนตาดาดาดา อืม อืม
เราอะไปบังคับเบสให้มาห้อยจอหรือเปล่า
เออแอบแชทหลังบ้านไว้ให้เขามาห้อยจอหรือเปล่า
มีคนแคปไว้ได้ว่าเบสบอกขอห้อยจอเองครับ มีคนแคปได้ครับ
ไปสั่งเขาหรือเปล่าเนี่ย
สั่ง
เออ
ผมสั่งครับ
ชอบสั่งอ่ะ
ผมสั่งครับ
เออ
เพราะว่าชาลีเป็น เอฟ ซี ผมครับ ผมผมผมสั่งครับทำไมชีวิตผมผมจะมีเมนเป็น F ผมจะมีเมนตัวเองเป็น เอฟ ซี ตัวเองไม่ได้ครับ ทำไมผมจะต้องเป็น เอฟ ซี ของชาลีอย่างเดียวไม่คิดว่าชาลีจะเป็น เอฟ ซี ผมบ้างเหรอครับ เออ หินกองครับ ถึงหินกองแล้วนะครับ เออ <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกความสุขมากนะครับเครื่องไม่ไหวแล้วเครื่องร้อนแล้วนะครับยังไงขอบคุณมากขออนุญาตลงไลฟ์ไปลุ้นก่อนนะครับว่าสิบนาทีจะมีจริงไหม นะครับขอบคุณพี่ทุกคนมากครับมาให้คิดถึงทุกอย่างนะครับเป็นเรื่องสนุกสนุกนะครับอย่าไปคิดมากนะอยากให้ทุกคนมีความสุขต้องพูดคำว่าอะไรนะขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ไปแล้วนะครับฝันดี
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ